งาน meetup ของลิซ่าที่ไทยจัดที่ไทยจะต้องไปกดบัตรที่เว็บฮ่องกงแปลภาษากันวุ่นวาย ด้านแฟนคลับคนไทยบอกจัดที่ไทยแบบใดก่อน และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี จาก เอ็น เอฟ Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก โฟร์ เค เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินคักฟินแน่ปานมาเลยในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหายวุ้ยมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Channel นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น ห้าหมื่น บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆ สอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ งานลิซ่า Fan Meet Up in Asia สองพันยี่สิบสี่ ของลิซ่าที่ไทยที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ ณ bitec บางนา โดยสเกลของฮอนั้นจุได้อยู่ราวๆ เจ็ดพัน ที่นั่ง ซึ่งงานนี้เองนะครับก็เหมือนจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับทางฝั่งของ Organize หรือทางผู้จัดอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผังหรือว่าราคาที่มันสูงเกินไปในสเกลของ meeting ทั้งนี้ก็รวมไปถึงเรื่องตั๋วด้วย โดยเฉพาะรอบซื้อตั๋ว Priority Sale ก็คือการซื้อตั๋วรอบแรกรอบพิเศษที่ดูเหมือนกับว่าจะมองข้ามหัวแฟนคลับของคนไทย ที่เป็นภาษาจีนแบบฟู่ฟ้ามากเลย ทั้งๆที่งาน meetup ครั้งนี้จัดที่ไทย แต่ว่าต้องไปกดบัตรที่เว็บฮ่องกง ภาษาก็งง จนต้องพึ่ง Google Translate ก็เลยมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าจัดที่ไทยแบบใดก่อน ส่วนเรื่องราคาบัตรเองนะครับก็ทำให้แฟนๆบางส่วนนั้นรู้สึกว่าหน่อยนิดหน่อย เพราะเขามองว่าราคาบัตรขนาดนี้ไม่ได้ใจดีกับลิลลี่ไทยเลยเสียเท่าไหร่ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าราคาบัตรที่มันแพงมากๆในบางโซน อย่างเช่นโซน วี ไอ พี ก็มีราคาอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่น บาทต่อที่นั่ง เขาก็มองว่าไม่ได้ใจดีกับลิลลี่ไทยเสียเท่าไหร่เลย เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเราก็ฝืดเคืองอยู่ แต่บางส่วนนะครับก็บอกว่าราคาบัตรเท่านี้เป็นราคาปกติ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่ไทยเนี่ยจัดงาน meetup ก็จะเป็นราคาประมาณนี้แหละ เป็นปกติเลย ผมทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นราคาปกติจริงหรือเปล่า ผมก็เลยไปค้นดูข้อมูลของแฟนมิทติ้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเคป๊อปหรือว่าทางฝั่งยุโรปเอง จัดแฟนมิทติ้งที่ไทย ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ถูกสุดเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปจนถึง หกพันห้าร้อย บาท และนอกจากนี้เองก็มีวงอื่นๆเนี่ยที่จัดกันอยู่ในสเกลระดับ meeting จะราคาไม่เกิน หกพันห้าร้อย บาท ส่วนนอกเหนือจากงานอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่แฟนมิทติ้งอาจจะเป็นคอนเสิร์ตย้ำนะครับว่าคอนเสิร์ตครับราคาก็เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งนั่นก็จะเป็นสเกลในคอนเสิร์ตเนาะส่วนตั๋ว วี ไอ พี ก็อยู่ในระดับ แปด เก้าพัน หมื่น up ก็แล้วแต่ของ Blackpink เองก็เป็นหมื่นก็มี ทั้งนี้ที่ราคาคอนเสิร์ตนั้นมันแพงกว่า นั่นก็เพราะว่ามีระบบไฟแสงสีมีเอฟเฟกต์รวมไปถึงทีมงานทีม production รวมไปถึงทีมแดนเซอร์ที่จะต้องสร้างความสุข สองถึงสาม ชั่วโมงให้กับคุณผู้ชม แต่ว่าสเกลในงานนี้คือใช้คำว่างาน meetup แฟนๆบางส่วนก็เลยมองว่าอาจจะแพงไปหรือเปล่า ตั๋วตั๋วแบบนี้อาจจะแพงไปไหมเราไม่ได้มีปัญหากับราคานะ แต่เรารู้สึกว่ามันแพงไปหรือเปล่านิดนึงประมาณนี้บางคนเขาก็รู้สึกแบบนั้น เพราะงานนี้ใช้คำว่า meet up meet up ก็คือ meeting นั่นแหละครับอาจจะมีการแสดงเพลงบ้าง แต่ราคานั้นกระโดดไปไกลถึง หมื่น บาทต่อที่นั่งเลย ถึงแม้ว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาอย่าง Dentiste ที่ทุ่มงบกว่า สองร้อย ล้านบาท แฟนๆบางส่วนก็เลยงงว่าทำไมบัตรถึงแพงขนาดนี้นั่นคือคำถามของแฟนๆบางส่วนรวมไปถึงความคิดเห็นของบางส่วนที่เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้และอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามีการพูดถึงกันอย่างมากมายก็คือจัด meetup ที่ไทยแต่ทว่าจะต้องไปกดบัตรที่เว็บต่างประเทศทั้งเว็บฮ่องกงที่เป็นภาษาจีนและก็เว็บต่างประเทศคืออะไรก็ไม่รู้คือมันจะยุ่งยากเกินไปมากเลยสำหรับบางคนเขาก็คิดแบบนี้ส่วนบางคนนะครับเขาก็บอกว่าเรื่องราคานะพอสู้ไหวนะเพราะว่าลิซ่าก็ดังมากๆราคาค่าตัวก็ไม่ถูกๆแต่งงว่าทำไมให้เว็บจีนกดก่อนไทยไม่ใช่ว่าวันจริงๆเนี่ยที่จะไปงาน meetup ที่ไทยจริงๆเนี่ยจะมีแต่คนจีนกระมังคืองงมากไม่น่ารักเลยเขาก็พิมพ์ไว้ประมาณนี้แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับก็มีการเห็นของคล้อยตามแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางนี้คืองาน meeting ที่ไทยไงแต่ทำเหมือนกับว่า fan meeting ของคนจีนแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่จัดจากที่จีนมาเป็นที่ไทยแทนอารมณ์ประมาณแบบว่าจัด meeting นอกประเทศนั่นแหละบางส่วนเขาก็เลยมองว่าทำไมไม่จัดที่จีนให้มันจบๆไปเลยเพิ่มรอบไปให้มันจบๆไปเลยเพราะในไทยเองก็มีแฟนคลับประเทศเพื่อนบ้านบินเข้ามาดูอยู่แล้วและบางส่วนเขาก็บอกว่าให้กดในเว็บจีนก็คือให้สิทธิ์คนจีนกดก่อนหรือเปล่าทั้งที่จัดงาน meet นี้ที่ไทยการทำในลักษณะนี้เหมือนกับ organize ต้องการบล็อกที่ไว้ให้กับคนจีนหรือเปล่าส่วนราคาบัตรอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองบางคนเขาก็มองว่าอู้ ราคาแรงมากอุมากคนไทยมีสิทธิ์ไหมคะไหมคะไหมคะพูดนะเข้าไปยังสั่นสูแต่ถึงแม้ว่าบัตรจะแพงนะครับแต่คิวรอก็ฟาดไปเยอะมากหลายหมื่นคนเลยทีเดียวแบบสู้กันยิบตาบางทีคนบ่นเขาก็ซื้อนะครับบางคนเขาก็อยากจะเจอไงแต่ราคามันแรงมากอยากเจอใกล้ๆแต่ราคามันก็แรงไปสุดท้ายเลยก็ต้องไปฟาดฟันกับคนอื่นในราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าเงินก็คืออยากเจอหมดแหละแฟนคลับอะแต่ว่าระบบเอ่ยภาษาเอ่ยมันไม่ได้ใจดีกับคนไทยเสียเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งมันเป็นงาน meeting ที่ไทยด้วยก็หลายคนเขาก็เลยหน่อยกันไปและด้วยราคาขนาดนี้แล้วนะครับก็เลยมีคนเข้ามาแซะนิดหน่อยว่าเออเป็นศิลปินที่ใจบุญสุนทานนะไปงานการกุศลอยู่บ่อยๆแต่ตั๋วแพงมาก ก็เรื่องของเธอจ้ะลิซ่าไม่ใช่นกกระเตนค่าตัวก็เลยไม่ได้ถูกเหมือนศิลปินของเธอจบนะฮะจะได้ไม่ต้องมีปัญหากันทีหลังจะได้ไม่ต้องมาขิงกันเออค่าตัวฉันแพงค่าตัวเธอถูกเพราะแฟนคลับเองเขาก็มีปัญญาซื้ออย่าให้ต้องดึกข้อมูลใส่เลยเดี๋ยวมันจะหมุนอุ้ยปุ้ยและเผื่อใครไม่รู้นะครับงานบุญก็ส่วนงานบุญงานที่จะต้องทำและได้เงินเพื่อเลี้ยงชีพก็ต้องทำอย่างเช่นงานการกุศลที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะงาน Global Citizen ที่ผ่านมาเนี่ยลิซ่าก็ขนทีมงานไปขนแดนเซอร์ไปเงินทองที่ได้เนี่ยก็หอบคืนส่งไปให้เด็กๆคืนให้กับมูลนิธิให้กับเด็กๆและก็ที่กาซาพร้อมกับในซูดานด้วยส่วนงานการกุศลที่ฝรั่งเศสเธอก็มอบเงินให้กับโรงพยาบาลเด็กฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าอันไหนทำบุญกับทำงานและเรื่องราคาตั๋วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ Organize ที่ไม่ใช่ลิซ่าเป็นคนกำกับราคาซึ่งโดยปกติแล้วบริษัทที่เป็น Organize เหล่านี้เขาจะเข้ามาประมูลเข้ามาดิวแล้วก็เข้ามาวางสัญญากันว่าเออเราจะแบ่งกันเท่าไหร่แปดสิบ ยี่สิบไหมห้าสิบ หกสิบไหมอันนั้นก็เป็นเรื่องของธุรกิจทีนี้ก็ต้องไปดูด้วยว่าในงาน Meet Up เนี่ยลิซ่าจะมีอะไรมาโชว์บ้างในมุมของแฟนคลับเอง หรือของผมเองนะ ผมมองว่าจริงๆอะเสียเงินเข้าไปนั่งฟังลิซ่าเมาส์มอยเนี่ยก็คุ้มแล้วสำหรับแฟนคลับเนาะส่วนคนอื่นเขาจะมองยังไงก็เรื่องของเขา แต่ว่าตังเราจ่ายไงบางคนก็อาจจะหนักหัวแทน คิดแทนว่าเออมันไม่คุ้มหรือเปล่า เอาเปรียบเกินไปหรือเปล่า คนซื้อไม่บ่นคนบ่นไม่ซื้อ เรามาดูในส่วนของ Organize กันบ้างนะครับ โดยงานในครั้งนี้ Meet Up ในเอเชียทั้งหมดของลิซ่านะครับผู้จัดงานหรือว่า Organize ของงานนี้ก็คือ Sunny Side Up Entertainment หลายคนนั้นอาจจะไม่คุ้นชื่อสำหรับ Organize เจ้านี้ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ และเหมือนกับว่าจะเพิ่ง active กิจกรรมในไทยไปช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เอง และอีเวนต์ต่างๆ นี้ก็ยังไม่ถูกจัดในไทย แต่ทว่า Organize เจ้านี้นะก็จัดมาหลายงานทางฝั่งของฮ่องกงเป็น Organize ของฮ่องกงนั่นเอง บริษัท ssu Entertainment หรือว่า Sunny Side Up Entertainment เนี่ยนะครับจากข้อมูลนะครับพบว่าเป็น Organize จากทางฮ่องกงเพราะว่าเป็น .hk เขาบอกว่าบริษัทนี้นะครับมุ่งเน้นไปที่การจัดและก็วางคอนเสิร์ตขนาดใหญ่และโครงการบันเทิงที่ครอบคลุม เพื่อให้ผู้ชมนั้นได้รับประสบการณ์บันเทิงที่ตื่นเต้นที่สุด ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นตั้งแต่ยังไม่กดบัตรเลย บางคนมองว่าผังประหลาดตั้งแต่เริ่มต้น แถม stage ยาวเท่าหางแมวแต่ราคาป๊อดยอดตึกใบหยก ตั๋ว หก โซน หก ราคา พร้อมยก step ที่นั่งเป็นแบบชั้นดอนกับชั้นฟ้า แยกราคากัน แพงสุดคือตั๋ว วี ไอ พี ที่เป็นการวางสเกลตั๋ว วี ไอ พี ไว้ในระดับครึ่งหอสูเบิงโลสูครึ่งหอคือตั๋ว วี ไอ พี เรื่องนี้มีคนแซวนะครับว่าเป็นตั๋ว วี ไอ พี แบบใดก่อน ผมว่าค่ายอื่นจะต้องมาดูวิธีการวางผัง วี ไอ พี จากงาน organize เจ้านี้ไม่มากก็น้อยแหละว่าเอ้ยทำไมวาง วี ไอ พี แบบสุดจัดประหลัดแมวจังเลย แถมราคาดีด้วย อาจจะเป็นมาตรฐานในงานครั้งหน้าๆนะครับสำหรับวงอื่นๆที่จะทำตาม แต่บอกเลยว่าตั๋วราคาขนาดนี้ไม่ใช่ว่าทุกวงจะทำได้ และก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ โดยเฉพาะตั๋วที่บังคับวิวที่จะเห็นเฉพาะในด้านข้างของเวที ที่เป็นโซนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีราคา เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งที่นั่งป๊อสสู่ขนาดบอลพิงที่ราชมังกีฬาราคาลากเลือดแล้วนะครับมาเจอที่นี่ป๊อสสูมีแต่คำว่าโอ้โห ปรบมือในความมั่นนี้ให้เลย เราจะต้องเจออะไรแบบนี้กันอีกหรือเนี่ยคุณผู้ชมราคาบัตรนะครับโอเคเข้าใจได้ งานแฟนมิทติ้งนะฮะย้ำว่าสเกลแฟนมิทติ้งนะฮะราคา หนึ่งหมื่น บาท แปดพัน บาท เจ็ดพัน บาท ห้าพัน บาท และ สามพัน บาท คือราคาที่ต่ำที่สุดอยู่ใส่สู สามพัน ปูนอยู่ในหลืบพุ่นนะ สามพัน บาทป๊อดเงียนจนเจ็บข้อพลสูมือสูนะนะ bitec บางนานะจะไปเซเว่นจ้าถึงจะได้เงงเห็นมองเห็นทุกอนูจ้าบางคนเขาก็เลยบอกว่าราคามันกระแพงโพดเพราะไงเอ่ยเป็นแต่นายขนาดราคาแพงกระดอกแต่บางคนเขามีตังจ่ายไงเขาก็รู้สึกว่าโอเคแหละตรงไหนก็ได้ขอให้ได้ก่อนตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้ส่วนทางกิจกรรมของ Dentiste กับ Lisa Exclusive After Party นะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุญนำกรรมแต่งเกิดมารวยก็สเปนให้สุดจะได้ลุ้นเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบผู้โชคดีใน Exclusive Moment After Party กับลิซ่าแบบใกล้ สิทธิ์จริงๆกฎตรงนี้อาจจะมีเปลี่ยนนะ เพราะว่าคราวที่แล้วหากใครจำได้เนาะลิซ่าก็เคยพูดเอาไว้ว่า จริงๆก็ไม่อยากให้มี top spender หรอก อยากให้ทุกคนนั้นมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เธอเคยพูดเอาไว้เมื่อ meeting คราวที่แล้วกับ Dentiste เนาะทีนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าเธอจะใช้กฎนั้นอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตามกฎที่มีแบบนี้ และบางส่วนนะครับที่ไม่อยากลุ้นซื้อตั๋ว อยากจะเจอลิซ่าแบบคุ้มค่ามาก เจอได้ สาม ครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบ sound check รอบ meeting หรือว่าจะเป็นรอบ after party ก็แนะนำเลย Box Set วี วี ไอ พี และก็ Box Set วี ไอ พี จาก Dentiste ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท และราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทคุ้มมากสำหรับคนที่ต้องการเจอแบบ สาม ครั้งเลย ส่วนคนที่มีรายได้ หมื่นห้าพัน แต่รายจ่ายติดลบแบบกระผมก็ไปลุ้นกดบัตรคอนเสิร์ต และก็เชียร์หน้าโซเชียลเอาก็พอ ถ้ามันแบบว่าไม่มีบัตรแล้ว หรือไม่ก็มากดซื้อ Dentiste ให้ได้ เก้าร้อย บาท เพื่อลุ้นสิทธิ์เข้างานแฟนมีตพร้อมกับงาน pre-event และก็งาน after party ด้วย ตรงนี้นะครับมีลุ้นกว่า ร้อย รางวัล ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีประกาศรายละเอียดออกมา ส่วนใครอยากจะเป็น top spender ครับปีนี้นะครับก็จัดเลยเต็มที่เลยเพื่อได้ได้กันโชคดีกะกะดีใจน้ำเด้อเหมาโรงงานเลยก็ได้ Dentiste นะนะเหมาไปเลยอิสาสุดๆ เกิดมามีตังค์ และงานนี้เองนะครับ Dentiste นะครับทุ่มกว่า สองร้อย ล้านเลยนะครับจัดงานกิจกรรมนี้ให้กับแฟนๆในระยะ สาม ชั่วโมงนี้ ก็เรียกว่าก็เรียกว่าใส่สุดจริงๆสำหรับ Dentiste ที่จะต้องการเจาะตลาดกลุ่มลูกค้า Generation สี่ หรือว่า Generation Z แล้วก็ Generation Y ส่วนช่องทางนะครับสั่งซื้อของ Dentiste นะผมปักหมุดเอาไว้ให้แล้วใต้คลิป และก็นอกจากนี้แล้วนะครับผังของคอนเสิร์ต Dentiste นั้นก็ยังไม่มีปล่อยออกมาเหมือนเช่นเคยเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับและพบจะเจอกันได้ไปคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้
สำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ